สวัสดีครับอยู่ผม notesecret นะครับ ก็เจอกันแล้วกับ Seven Knights Re:BIRTH นะครับผมเรามาลุยหอคอยกันต่อนะครับ ตอนนี้ก็ อยู่ถึงชั้น 179 นะครับมาชั้น 179 นะครับ สิ่งที่เราจะต้องเจอนะครับ ก็ จะเจอพี่คิดอีกแล้วนะครับ กับน็อกนะครับ ตอนนี้มีลีน่าแค่ตัวเดียวนะครับ แต่อาจจะเพิ่มความปวดมาที่ ซิลเวสตานะครับ แล้วก็ วาเนซ่านะครับ ก็จะเล่นคล้ายๆ ชั้น 174 ที่เคยทำไปนะครับผมก็คือทำ damage ถ้าคิดตายก็ลบ buff ได้เลยนะครับ แต่ มันจะมีอยู่อย่างหนึ่งก็คือผมต้องเล่นสายยื้อนิดนึงนะครับ เราอาจจะต้องเพิ่มเลือด แล้วก็อาจจะต้องดึง cooldown นะครับ ดึง cooldown skill สักนิดหนึ่งนะครับ เพราะว่า ตอนนี้ฝั่งนี้เขาเพิ่ม damage ขึ้นมาแล้ว ตอนแรกมันเป็นอลิสเป็นลีน่าเนาะแล้วก็เป็นลูดี้นะครับในชั้น 174 พอชั้นเนี้ย ก็จะเจอซิลเวตต้าเจอวาเนซ่านะครับ ซึ่ง 2 ตัวนี้มี damage ที่จัดจ้านกว่า 2 ตัวอย่างอลิสกับลูดี้แน่นอนนะครับผมก็จะต้องออกแนวยื้อๆหน่อย แต่สิ่งที่หายไปของชั้นนี้ก็คือความอึดนะครับ ก็จะอึดน้อยลงนะครับผม โอเค ไปดูตัวละครดีกว่านะครับ ตัวละครที่ใช้นะครับ ผมก็จะทำการเปลี่ยนเอาเดลโลนออกนะครับ ตอนนี้ก็จะเป็นลีน่านะครับผม ลีน่านะครับ คังุระนะครับ นี่คังุระนะครับ ใส่เน้น speed อยู่นะครับเอาไว้ลง arena นะครับ แล้วก็แทโอนะครับแทโอใส่จุดอ่อนกับ ความเสียหายคินะครับผมเสื้อเป็นพลังโจมตีเปอร์เซ็นต์นะครับ S นะครับ เน้นถึกๆนะครับผมป้องกันลดความเสียหาย เอามาใส่ได้เลยนะครับ อะไรก็ได้อัตราบล็อกก็ได้นะ แล้วก็ แน่นอน damage รองนะครับ พยัคฆ์เมคานะครับผมในคลิปอะ ลีน่าผม C1 นะครับ อันนี้ลีน่าผม C2 นะ ก็เพิ่งอัพมาเนาะก่อนที่จะลงชั้น 180 กันนะครับ ไปเดี๋ยวเราไปดูชั้น 179 กันก่อนดีกว่านะครับผมว่า ผ่านยังไงนะครับ ถือว่ายากกว่า 174 พอสมควรนะครับ บอกไว้ก่อนสำหรับผมนะ ใครจะใช้ทีมอะไรก็แล้วแต่ผมใช้ทีมนี้แล้วมันรู้สึกแบบนี้ผมก็พูดอย่างนี้นะครับผม โอเค ไปดูกันเลย ถ้าคุณกำลังหาร้านเติมเกมอยู่แล้วก็ผมขอแนะนำ GasTopUp ไม่ต้องใช้รหัสผ่านเติมไว การันตีผู้ใช้กว่า 200,000 คน เปิดมานานกว่า 6 ปี จดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมาย สนใจเติมปริซึมของ Seven Knights ลิงก์อยู่ด้านล่าง หรือจะ add LINE @GasTopUp คิดจะเติมเกม คิดถึง GasTopUp เอาละมาเริ่มกันเลยนะครับ มาถึงผมจะตวัดด้วยเดลโลนก่อนเลยนะครับ ไม่ใช่เดลโลน ด้วยแทโอก่อนนะครับทำให้วาเนซ่านะครับ ไปสวรรค์เลยนะครับ wave แรกนะครับ wave แรกไม่ยากเท่าไหร่นะ พอเลือดเหลือต่ำกว่า 50 เราใช้ skill ล่างของพยัคฆ์เมคานะครับ skill ล่างพยัคฆ์เมคามันทำให้เลือดที่ต่ำกว่า 50 จะโดนแรงขึ้นนะครับ แล้วตอนนี้เรา เอาแทโอลบเลยนะครับ นี่เพื่อความชัวร์นะครับ ต่อด้วยยุคันตวาสครับผม ปึ๊บ สวยๆนะครับ เขาฮิวมานะครับ เราจะฮิวก็ได้นะจังหวะนี้นะครับเรา ยื้อก็ได้นะครับ ยื้อซะหน่อย แล้วเราก็เขากลางโล่นะครับไม่เป็นไรครับ เราบัฟอะไรให้เต็มที่ก่อนได้นะครับวัดใจฝั่งนู้นนะครับฝั่งนู้นก็ยังไม่บุกมา เราแค่โดดไป เอาเท้าไปกระแทกเขาสักนิดนึงเฉยๆนะครับเขาลด turn มาก่อนเลยนะครับ ลด turn มานะครับ เราก็จะสาบเขาเป็นหินนะครับผมแลกกัน ปึ๊บนะครับติดวาเนซ่าติดคิดนะครับ เอาละครับ น็อกเขาเดทใส่เรานะครับติดพยัคฆ์เมคานะครับผมเราจะสวนกลับด้วยการปาดของแทโอนะครับเรารอ skill นี้มานานแล้วนะครับผมนี่ พอ skill ปาดมาเราก็ปาดซะเลยนะครับ แล้วก็จบด้วยท่า skill ล่างของพยัคฆ์เมคานะครับ จังหวะนี้นะครับเหลือน็อกกับคิดนะครับ ดีนะครับมันโดดสับ แทโอนะครับไม่ยอมโดดสับ เอ้ยดีไม่ยอมไม่ได้โดดสับพยัคฆ์เมคานะครับโดดสับแทโออ่ะเรียบร้อยนะครับ เหลือ wave สุดท้ายนะครับ wave สุดท้ายผมจะตัดฮิวเขาก่อนเลยนะครับ เขาไม่มีตัวล้าง buff นะเราสบายใจได้นะครับ นะเขามาลดเกาะเราแล้วก็เพิ่มความเสียหายนะครับ เราก็ใช้ยุคันตวาสนะครับเปิดเลือดก่อนเลยนะครับ ไปยั่งต่อมาลีน่าเขาจะฮิวนะครับผมยังไงก็ต้องฮิวนะครับหนีไม่พ้นนะครับ อันนี้ลีน่าฮิวปุ๊บผมลบ buff ลีน่าเลยนะครับลบ buff ทุกตัวเพราะว่าจะได้ลบฮิวเขาทิ้งไปด้วยนะครับ เราลบฮิวทิ้งไปได้3ตัวนะครับ 3-4 ตัว เป็นหินนะครับผมโอ้โหรอดไปนะครับวานิซ่าเขาแรงมากนะชั้นนี้แทโอถึงขั้นตายแล้วเกิดใหม่อ่ะคุณคิดดูแล้วกัน ตายแล้วเกิดใหม่หวานเจี๊ยบเลยนะครับเราปาดนะครับคิดเขาไม่ตายนะ เดทมานะครับอันนี้ต้องลุ้นนิดนึงนะครับโอ้โหโดดสับได้สวยงามมากนะครับ โดดสับสวยแบบนี้เราเอาแทโอนะครับลบ buff คิดได้เลยคิดก็ไม่ตายอยู่ดีนะครับไม่รู้ทำไม ผมว่าลบ buff ใครไม่ตายเลยนะครับ ต่อด้วย skill ล่างของพยัคฆ์นะครับเพื่อเอาวาเนซ่าไปนะครับผม ตอนนี้สบายๆแล้วนะครับเหลือแค่น็อกกับ คิดนะครับแต่ว่า ก็เหลือแค่คิดตายไปแล้วนะครับตอนนี้ก็ เหลือแค่ อะไรวะเหลือแค่น็อกนะครับโอเค <laughs> แล้วก็นี่มีฮิวนะครับฮิวยื้อนะครับ ปิดฉาก โอเคครับผมก็
เย่ ผ่านแล้ว179ไอ้เหี้ยเล่นมาตั้งนาน
นี่ ผ่านนะครับผม179ได้สักทีนะครับก็เอาง่ายๆนะ
โอ้
หลังจากได้คังอุระมานะครับก็ทำให้ ชั้น170 100ตั้งแต่170มาเนี่ยผมเล่นง่ายขึ้นนะครับ ประมาณนี้นะครับ จะได้ยินเสียงบ่นผมด้วยในคลิปที่ผมอัดเลยนะผมอัดไมค์ไว้ด้วยนะครับก็แบบโอ้ยผ่านสักทีนะครับ179นะครับ เล่นมานานนะ แต่ว่าไอ้ที่นานกว่า179ก็คือนี่แหละครับ180นะครับ ก็เดี๋ยวไว้ คลิปหอคอยต่อไปนะครับ ก็จะเจอกันกับชั้น180นะครับ แต่ว่าผมพยายามจะ ใช้ทีมกายภาพอยู่นะครับผมยังไม่อยาก เปลี่ยนทีมนะครับ เผื่อท่านหลาย ๆ ท่านที่เข้ามาดูเนาะ ว่าแบบ ใช้ทีมเวททีมอะไรส่วนใหญ่เขาจะมีทีมเวทให้ดูเนาะหลาย ๆ ช่องนะครับ เราขอเป็นคนที่แตกต่างแล้วกันนะครับ มันจะออกดันทุลังนิดนึงนะครับผมแต่ว่า ถ้ามันไม่ผ่านจริงๆก็ต้องยอมนะ คุณอย่าไปลำบากเหมือนผมเลยนะครับ ผมแนะนำนะครับว่าใช้ทีมโควิดใช้ทีมอะไรที่เขาใช้ดีกว่านะครับ ผมอาจจะปั้นเบลิก้ามาช่วยนะ ไม่รู้ว่าจะรอดไหมนะครับ แต่ว่าผมมี solution ในการเล่นแล้วนะครับสำหรับ 180 นะครับ มันเหลือแค่ ให้ตัวละครมันดวงดีๆหน่อยแค่นั้นเองนะครับ เราต้องพึ่งดวงอะ่ะ ถ้าเราหาวิธีที่เจอแล้วนะครับ เราก็แค่รี รีแล้วก็รีนะครับผมมันมีแค่ ไม่กี่อย่างที่เราจะทำได้นะครับ ก็คือ restart นั่นเองนะครับผมโอเค วันนี้ก็ฝากไว้แค่นี้แล้วกันนะครับผมเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ